เอาแล้วผมก็ขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับจากช่อง SoCyber นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของนะครับเกม Blox Fruits และเกมอีกเกมหนึ่งที่ฮิตพอๆกัน ซึ่งเป็น map ของคนไทยสร้างนะครับ ก็คือ King Legacy นั่นเองนะครับนะระหว่าง 2 เกมนี้นะครับ เกมไหนมันยังไงมันเจ๋งมันดียังไงนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเรารู้กันแน่นอนนะครับมัดต่อมัดนะครับโอเคนะฮะและก็มีนะฮะ ID เทพนะครับมาแจกให้อีกแล้วนะครับผมหรือว่าให้กับ FC นะครับของวิโก้จริงๆนะครับที่กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้จริงๆนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นผลอะไรนะครับ ไปเลยครับผม เอาแล้วครับต่อไปเป็นกิจกรรมแจกรางวัลรหัสเทพผลพิษโอ้โหดาบคุงดาบคู่อะไรมีครบหมดนะครับเซบงเซเบอร์นะครับเลเวลก็ตันนะครับผมและที่สำคัญมีกระจกเอาไปทำเผ่า V4 ได้ด้วยโอ้โหอย่างตึงนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้จะแจกให้กับ FC ที่แท้จริงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับใครที่พลาดนะครับคลิกที่ลิงก์ร้านไก่ตันโซนใต้คลิปได้เลยนะครับมีรหัสมากมายรหัสไก่ตัน V4 ก็มีนะครับเผ่า V4 กันเลยทีเดียวเอาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างเกมในตำนานอย่าง Blox Fruits กับเกมในตำนานอย่าง King Legacy นะครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่โก้จะพูดเป็นกลางนะครับผมพูดเป็นกลางเลยนะฮะทั้ง2เกมนี้นะฮะว่าเฮ้ยมันยังไงนะครับแต่จะ เดี๋ยวจะไม่พูดถึงข้อเสียนะครับส่วนใหญ่จะพูดถึงข้อดีเลยเอ้ยมาครับผมผลเสือกันก่อนนะสำหรับ ใน Blox Fruits นะฮะเปิดมาก็สู้กันเลยนะครับสู้กันยับนะ
I don't really talk much, but here we go.
สู้ กันยับเลยนะมาถึงก็เปิดเลย
Every time I look at camera to the it blows.
นะฮะ
Vision kinda blurred and my drink just spilled.
เป็นไงครับ
I ran into my ex and he wants to feel.
เจอผลเลิฟใหม่ ผลเสือนะผลเสือ
He said, can I get it one more time before you blow?
ปะทะผลเลิฟ
Then we both drown in the row, row, row.
ผลเสือ ปะทะผลเลิฟไม่ได้เล่น
And whenever he saw I'ma let it grow, grow, grow.
นานนะสำหรับผลเสือนะฮะโอ้โหบอกเลย
Then I reap all the money that he so, so, so.
ลุมสองนี่วะลุมสองกลัว
<gasps> Let me breathe, let me breathe.
ที่ไหนกลัวที่ไหน
Take off the wig and this glass see.
กลัวที่ไหนมาดีมาดี
Still look better than your baby mama now.
มาดี เฮ้ยเอา เฮ้ยตัวนู้นใกล้ตายแล้วเนี่ยคนนู้นใกล้
Getting real thick, gotta pay me by the pound.
ตายแล้วอ้าวหนีหนีห
And no, I ain't talking about Dougie. It's always the comment faces that wanna act froggy.
นีไป ไหนโดนไป
You can have my sloppy seconds looking kinda soggy.
หลอยครับผมจังหวะนี้หลอย ลากยิงหัว
I don't mean no dolly.
ลากยิงหัวเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนสวนโดนสวนเป่าเป่าก่อน
On the throne and I go and sit on the throne and I go away 'cause it's time for a queen.
เป่าพูด โอ้โหโดนเต็มๆ เฮ้ยยังไม่แตก
Go either way 'cause you crowning me.
เป็นไปได้ยังไงทุกคนนี่มา
On the throne and I go and sit on the
หลบมาหลบ มาหลบมาหลบแตกเรียบร้อยเอาละครับมาว่าด้วยเรื่องของ King Legacy กันบ้างดีกว่าซึ่งวันนี้พี่โก้ได้ลองเล่นวันแรกเลยนะครับก็เก็บเลเวลไปประมาณสัก20เลเวลได้ อันดับแรกเลยนะครับเข้ามาใน King Legacy นะครับรู้ได้เลยว่าลักษณะกราฟิกเนี่ยต่างกันนะครับ ถ้าเอากันจริงๆพูดกันจริงๆนะครับผม สำหรับกราฟิกนะและก็ gameplay นะกราฟิกและ gameplay นะครับของทางด้าน อ้าวตายเลย ทางด้าน King Legacy นะครับทำออกมาเขาเรียกว่าออกแนว realistic มากกว่านะครับหรือว่าได้สมจริงมากกว่านะครับแต่ว่าทางด้านของ Blox Fruits เนี่ยมันจะออกเน้นไปทางอนิเมะนะครับจะสร้างกราฟิกมาคล้ายๆอนิเมะนะครับแต่อันนี้จะเหมือนกับเกมจำพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ MMO อะนะครับคล้ายๆกับ MMO นะตัว map สร้างมานะครับเดี๋ยวพี่โก้จะไม่พูดถึงข้อเสียนะครับเพราะว่าพี่โก้เคยสร้างเกมมาก่อนนะครับและก็รู้ว่าเวลาเราสร้างเกมเนี่ยเหนื่อยมากบอกเลยโคตรเหนื่อยนะครับกว่าจะทำได้ map อะไรแบบนี้บอกเลย โครงคลิกอะไรแบบนี้ก็ทำอยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ยิ่ง map นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ <laughs> ทำมันเป็นวันๆนะครับโมเดลนะครับกว่าจะได้มันมานะครับเหนื่อยนะเหนื่อยนะครับผม เราจะพูดถึงข้อดีแต่ว่ามันดีอย่างไรนะครับแตกต่างกันอย่างไรพูดถึงความแตกต่างดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของเอฟเฟกนะเวลาใช้เอฟเฟกนะของ King Legacy เนี่ยเอฟเฟกมันจะแบบออกอลังการมากกว่าแต่ gameplay มันจะช้ากว่านะครับ และพี่โก้ก็ได้มาเจอ FC ด้วยเพิ่งรู้นะว่า FC เนี่ยเล่นเกมนี้เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยขนาดมายังมาเลยนะครับยังมีพงมีผลเลยและพี่โก้ก็ได้กินผลเสือจากใครไม่รู้นะ นี่ดูผลเสือดินี่ทำไมผลเสือไม่มีหน้าวะงงมาก <laughs> อย่างงาเลยนะโอเคก็สำหรับกราฟิกนะแต่ละเกมแล้วก็ผลเนี่ยนะครับแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแตกต่างกันก็แล้วแต่แนวคิดของผู้พัฒนานะครับอันนี้ใครจะชอบอันไหนก็ส่วนตัวนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ในเนี้ยระบบ gameplay อ่ะมันจะช้ากว่าของ Blox Fruits ก็คือ Blox Fruits มันไวฟึบฟับฟึบฟับ combo เห็นปะตอน combo เมื่อกี้นี่แบบโคตรไวมุมกล้องอะไรโคตรไวแต่นี้มันจะแบบว่าสำหรับคนที่ว่าเล่นแบบว่าสบายสบายเล่นแบบเรื่อยๆนะครับไม่ตึงมากนะครับดูนะครับเวลาเรา dash เราก็รู้แล้วว่าแอนิเมชันเนี่ยมัน smooth เวลาเดินนะครับจะเน้นแนวออก smooth มากกว่าไม่ได้เน้นแบบหวือหวานะครับเห็นไหมตอนนี้เดี๋ยวต้องตามไม้ไปก่อนนะ เพราะว่าไม้สุ่มได้ผลมาย้ายพี่โก้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับและนี่คือผลที่ ไม้ให้มานะครับก็คือผลสั่นสะเทือนโอ้โห ยังเอานะครับเดี๋ยวเราลองกินเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นไงจะเหมือนกันไหมกับของ Blox Fruits นะครับผมนะฮะ แต่การกด skill อะไรแบบเนี้ยนะครับผม ทางด้านของ อันเนี้ยจะเล่นง่ายนะครับผมKing Legacy นะครับจะเล่นง่ายในรูปแบบของ mobile อะไรแบบเนี้ยหรือว่าคอมนะครับมันจะไม่มีแบบกดใช้อ่ะนะครับ นะฮะถ้าของ Blox Fruits มันจะมีคำว่าต้องใช้ก่อนใช่ไหมแล้วก็กดนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะ ผลซันนี่เอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องเลยนะครับผมกราฟิกนี่ดีมากนะครับผม จะออกไปแนว realistic แล้วก็ตอนคุยนะครับเขาก็จะเสริมคำมาให้เราด้วยเป็นจุ้งมุ้งครับบุ้งอะไรแบบนี้มาด้วยนะ <laughs> นะแต่ว่า เรื่องของ UI และความสะดวกนะครับหรือว่าพี่โก้เคยชินก็ไม่รู้นะว่า UI เนี่ยคำว่าเมนูเนี่ยมันแอบอยู่เห็นปะกว่าเราจะคลิกออกมาได้นะครับผมจริงๆเนี่ยน่าจะทำเป็นแบบไอคอนไว้ดีกว่านะครับผมแทนที่ว่าจะใช้คำว่าเป็นคำสัญลักษณ์ไว้ดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ใช่สัญลักษณ์เนี่ยมันจะแบบว่ามองยากอ่ะเพราะว่ามันเป็นแค่ฟอนต์แค่คำว่าเมนูผู้เล่นเนี่ยอาจจะหาไม่เจอได้หายากในช่วงเล่นแรกๆอะไรแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของเขาเรียกว่าคือมัน ส่วนต่างๆอ่ะส่วนอื่นๆอ่ะเกือบจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี่อันนี้เนี่ยจะแบบอลังการกว่าเห็นปะมันจะเป็นทั้ง map เลยอะไรแบบนี้นะฮะเอฟเฟกต์นี่อลังการกว่าแน่นอนนะครับ ของแสงและเงาอะไรแบบนี้มันก็โอเคกว่านะครับทางด้านของ King Legacy นะครับแต่ว่า Blox Fruit เนี่ย gameplay ค่อนข้างสนุกนะครับ gameplay ค่อนข้างสนุกแล้วก็ tuning มาดีนะครับ tuning มาดีตอนฟาร์มเนี่ยมันก็นะฮะไม่ได้ฟาร์มง่ายเกินยากเกินไปนะครับแต่นี้คือแบบฟาร์มแบบโคตรเร็วนะพี่โก้ว่าฟาร์มเร็วเกินนะครับฟาร์มง่ายเกินไปนะครับนิดหนึ่งนะฮะ โอเค ส่วนเรื่องของโมเดลนะครับโมเดลของตัวละครแอนิเมชันนะครับของ Blox Fruit ยังคงดีกว่าเนี่ยตอนเดินอะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันจะแบบเป็นเหลี่ยมยังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยก็ถ้าเราเคยเห็นตอนที่พี่โก้เล่นอยู่ตอนที่มันแอนิเมชันวิ่งอะก็จะ smooth นะครับ นะแต่ skill ดูดิโคตรอลังการงานสร้างนะครับอันนี้นะฮะเห็นปะนะผลพิษโอ้โหดูดิทุกคนเห็นปะผลพิษของ King Legacy กับของ Blox Fruit คนละเรื่องเลยนะอันนี้มีแสงมีเงาดีนะครับผมนะฮะประมาณนั้นนะครับแต่นู้จะไม่มีแสงมีเงาเลยมันจะออกไปแนว 2.5D อ่ะนะครับผมเอฟเฟกต์แต่นี้จะเป็น 3D จริงเลยนะครับ โอ้โหต้องบอกได้เลยว่ามันมีแสงมีเงาอ่ะอันเนี้ยมันจะเล่นแสงเล่นเงาได้เยอะนะครับแต่ไม่รู้กินสเปคคอมหรือเปล่าเพราะว่าคอมพิโก้แรงอยู่แล้วนะโอเคนะครับผมก็สนุกเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละรูปแบบนะครับแนะนำว่าถ้าคือแบบใครแบบเล่น PVP อะไรแบบเนี้ยหัวร้อนแล้วรู้สึกว่าเล่นไม่ smooth lag บ้าง Blox Fruit นะฮะก็เล่น King Legacy ได้นะครับเพราะว่านี้ค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะครับ smooth นะครับโอเคเฮ้ยนี่มันผลแก๊สนี่ว่าโอ้ไมค์ไปสุ่มได้ผลแก๊สมานะเดี๋ยวถ้างั้นขอไมค์มา test เลยดีกว่านะครับสำหรับผลแก๊สนะครับบางผลอันนี้พูดถึงเรื่องผลนะของ King Legacy มันจะมาไวกว่านะครับผม แต่ของ Blox Fruit เนี่ยมาช้ากว่าก็จริงแต่ว่าแต่ละผลนะครับคิด mechanic ของเกมนะครับหรือว่าความที่ว่าเอาไป combo กับสิ่งของต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น item มา combo กับผล ผล combo กับหมัดหมัด combo กับนู้นี้นะครับมันจะผสมผสานได้ดีกว่าคือเขา tuning มาดีกว่านะครับแต่นี้นี่อลังการงานสร้างจริงนะครับเอฟเฟกต์นะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแต่พี่โก้จะพูดแต่ข้อดีนะทั้งของทั้งสองเกมว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับประมาณนั้นเลย ไม่พูดถึงข้อเสียนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจนักพัฒนานะครับเข้าใจเดฟดีนะครับ โอเคก็สนุกนะครับสรุปได้ง่ายๆเลยคือสนุกทั้ง2เกมนะครับอยากให้เปิดใจลองเล่นกันดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม